เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปรับขาย ไอ ดี เกม บริการขาย ไอ ดี เกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อน รับทุกแบบราคาสวยพร้อมจบ ระวังคนแอบอ้างกันด้วยนะครับ เพจจริงจะไม่ทักหาใครก่อน เพจจริงผู้ติดตาม หกหมื่น คนขึ้นไป เพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับก็รับได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องนะครับตัวละครลุ้นตัวละครฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับย้ำว่าลุ้นรับตัวละครฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟนะครับผมใครที่อยากได้อยากรู้วิธีรับกันแล้วนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนกิจกรรมลุ้นรับตัวละครฟรีๆนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพามาอัปเดตในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันก่อนนะครับในส่วนอ่ากิจกรรมนะครับ Free Fire Collab กับ Venom นั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับก็คือกิจกรรมนะครับรับหมวกกันน็อกฟรีๆยกเซิร์ฟก็คือง่ายๆเลยนะครับอ่าดูถึงยอดวิวที่กำหนดนะครับรับไปเลยหมวกกันน็อก Venom นั่นเองนะครับเป็นหมวกกันน็อกตามนี้เลยนะครับก็จะกดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นลิงก์ YouTube นะครับเป็นอ่า วิดีโอนะครับเกี่ยวกับ Free Fire Collab กับ Venom เนี่ยนะครับผมก็อย่าลืมดูคลิปนี้ดูคลิปให้จบนะครับเพื่อจะนับยอดวิวในส่วนที่เจมบอกนั่นเองนะครับถ้าครบเนี่ยเราจะได้ในส่วนหมวกกันน็อกฟรีๆนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพี่ยังไม่รู้ว่า gm เนี่ยเขาอ่ายังไงอ่ะ เขาเอายอดวิวเท่าไหร่ถึงจะได้หมวกกันน็อกนั่นเองเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับผมแล้วก็กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือจะเริ่มในวันที่สิบสามนะครับตุลาคมนั่นเองนะครับเวลาตีสี่เป็นต้นไปนะครับก็จะเปิดให้เล่นนะครับหาโทเค็นรับโทเค็นนั่นเองนะครับทีนี้น้องๆหลายคนก็งงว่าโทเค็นเอาไปแลกอะไรนะครับก็คือโทเค็นเนี่ยสามารถนะครับเอาไปแลกชุดนะครับเวนอมฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับนี่เป็นแพ็คตัวนี้เลยนะครับนี่โคตรเท่นะครับดูใกล้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะมีทรงผมมีแมสมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้านั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับหล่อเท่เลยทีเดียวนะครับชุดเนี่ยใช้โทเค็นสิบห้าโทเค็นเท่านั้นเองครับแล้วก็กล่องศพนะครับใช้โทเค็นห้าโทเค็นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ย พี่เห็นเซิร์ฟนอกมานะเขามีกิจกรรมตามเพื่อนกลับมากันด้วยนะครับก็คือจะลุ้นรับเพชรไม่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็จะเป็น สามหมื่น เพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับในส่วนนี้กิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มวันที่สิบสามนะครับอย่าเข้าใจผิดนะว่าลงเล่นแล้วไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะ ในส่วนนี้นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมนึงนะครับที่มาใหม่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นในส่วนคาตานะนะครับลายคำนั่นเองนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับก็จะอยู่ในส่วนกิจกรรมนะครับเปิดประตูนั่นเองนะครับเปิดประตูเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่เลยนะครับก็จะมีให้ refresh นะครับเดี๋ยวพี่ refresh ครบยังอ่า refresh ฟรีนะครับสามครั้งนั่นเองนะครับเปิ๊บอ่าเหลือสองครั้งโอ้ยท่าทาง ไปครับเปิ๊บ เดี๋ยว refresh ไปก่อน refresh ไปก่อนเพราะว่ามัน refresh ฟรีไงนะครับ นี่ได้ทางไปอีกทีนึงโอ้โหได้อะไรเดี๋ยวนี้ <laughs> ได้ได้กระเป๋านะครับแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนแล้วก็ล่มนะครับอีกทีนึง โอ้โห skin โอเคไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้นะครับเพราะว่าพี่มีเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ice wall ตัวนี้แล้วก็ดาบตัวนี้นะเพราะว่าเกมเนี่ยแจกให้พี่มารีวิวนั่นเองนะครับทีนี้ก็มีอีกอันนึงที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่อีกอันนึงเนาะอยู่ในส่วนไหนนะ มันต้องอยู่ในส่วนตรงนี้ เอ่อเดี๋ยวพี่เลื่อนดูก่อนนะครับผม อืมอันนี้หรือเปล่าวะอันนี้ไม่ใช่อันนี้กิจกรรมสายฟรีนะครับผมอ่ากิจกรรมสายฟรีตรงนี้นะครับเป็นการหาโทเค็นนะครับการหาโทเค็นเพื่อจะมาอ่า แลกนะครับในส่วน skin รถมอไซค์นั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็จะมีเชิญเพื่อนชวนเพื่อนด้วยนะครับนี่เดี๋ยวพี่ขอกดรับก่อนนะครับก็มีคนกดให้พี่นะครับเพราะว่าพี่ไปโพสต์ในชุมชน YouTube นั่นเองต้องขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่กดให้นะครับผมเนาะของรางวัลก็มีตามนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมมี skin รถมอไซค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอเลื่อนหาก่อนแป๊บนึงนะครับสำหรับกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งอยู่ไหนนะ อืมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาอัปเดตในส่วน กิจกรรมนะครับ Free Fire Pro League Season ห้านะครับสำหรับของฟรีก็คือกล่องสุ่มตัวละครนั่นเองนะครับจะรับยังไงไป เราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปรับฟรีๆห้าร้อยบาทฟรีเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือมีโปรโมชั่นอยู่นั่นเองนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนถึงจะได้ห้าร้อยบาทฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราโอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สามนั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำเนี่ยก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีอีกห้าร้อยบาทฟรีเลยนะครับหรือใครจะเติม หนึ่งพัน ก็คือจะได้ฟรีๆอีก หนึ่งพัน บาทเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ใครที่อยากสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงนะครับมาสุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่แล้วก็จะมีเกมอัปเดตเข้ามาใหม่เป็นเกมเศรษฐีลุ้นของเทพมี ไอ ดี ท่าปักธงกันด้วยนะครับเห็นว่าเว็บตอนนี้ยังบั๊กอยู่นั่นเองเห็นหลายคนได้ไปแล้วนะสำหรับ ไอ ดี ท่าปักธงนะครับใครที่อยากได้ ไอ ดี ท่าปักธงแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาสุ่มในเว็บนี้เลยนะครับเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม นั่นเองลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับห้าร้อยบาทฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมก็โอเคนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผมรับตัวละครฟรีๆกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับมาดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้ตัวไหนนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับผมก็คือนะครับเล่นกับเพื่อนนะครับกี่คนก็ได้นะครับหนึ่งคนสองคนสามคนได้หมดนะครับผม ก็เล่นให้ครบ ยี่สิบ เกมนะครับ เราจะได้รับในส่วนกล่องตัวนี้นะครับ นี่เป็นกล่อง ff วัน นั่นเองนะครับก็มีบัตรสร้างห้องนะครับ มีตั๋วนะครับต่างๆนั่นเองนะมาแต่พี่ขอกดรับไปเลยละกันนะครับปั๊บกดรับไปเลยนะครับ แล้วก็กดรับบัตรสร้างห้องไปเรียบร้อยครับผมนี่ได้รับบัตรสร้างห้องฟรีๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนกล่องตัวละครนะครับ ทีนี้มามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าพี่เนี่ยจะได้ตัวละครอะไรนะเพราะว่าบางตัวพี่ก็ยังไม่มีนะครับในส่วนนี้ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตัวละครเนี่ยจะไม่มีตัวละครที่ collab กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคโน่ไม่ว่าจะเป็นอาอาโลกเอล็อกนะครับผมนะอ่าตัวละครพวกนี้ที่ที่ดังๆที่แรๆเนี่ยนะครับจะไม่มีในส่วนกล่องนี้นะครับที่เจมพูดไว้นะครับ ก็จะมีในส่วนตัวละครอื่นๆมีทุกตัวเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเปิดไปเลยแล้วกันนะครับ กดรับไปเลยนะครับผมปุ๊บ เรียบร้อย จากนั้นกดเปิดไปได้เลยนะครับผมปั๊บ เฮ้ยเรียบร้อยนะครับ ได้รับตัวละครเรียบร้อยนี่เลยนะครับสำหรับตัวละครฟรีๆถาวรนะครับ นี่พี่ได้รับเรียบร้อยเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับโนทูล่านั่นเองนะครับอ่าเรียบร้อยได้รับถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนกิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็จะมีในส่วนกิจกรรมนะครับนี่ level up นะครับก็คือ กิจกรรมตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือถ้าเลเวลเราเนี่ยนะครับถึง เก้าสิบเก้า เราจะได้รับในส่วนของฟรีเยอะแยะมากมายเลยในส่วนนี้นะครับก็คือเลเวลถึงเลเวลสิบนะครับเราจะได้เป็นเหรียญโกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับแล้วก็เลเวลสามสิบขึ้นไปรับในส่วนร่มชูชีพนะครับตัวนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ถ้าเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับเราจะได้เป็น airboard นะครับ level up นั่นเองนะครับแล้วก็เลเวลอ่าเก้าเอ้ยเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบขึ้นไปเราจะได้ในส่วนชุดนี้นะครับตอนนี้ก็คือพี่เนี่ยเลเวลหกสิบสามอยู่นะครับถ้าถึงเลเวลเจ็ดสิบพี่จะได้ชุดนี้ไปเลยนะครับฟรีๆนะครับถาวรเลยแล้วก็เลเวลเก้าสิบเก้านะครับผมยังไม่มีคนไหนเลเวลเก้าสิบเก้าในไทยเลยนะครับก็คือจะหรือว่ามีแล้ววะ นะครับก็จะรับในส่วนรถ skin ตัวนี้ไปเลยนะไอ้ skin รถนะครับ skin รถอ่ากิฟต์นะครับสีทองนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับของฟรีนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีอื่นๆเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ช่วงเที่ยงแล้วกันนะครับแล้วก็จะมาสอนนะครับผม ปั๊มเลเวลนะครับปั๊มเลเวล
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ในส่วน การปั๊มเลเวลที่จะรับของฟรีนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับกล่องนะครับลุ้นตัวละครถาวรนั่นเองนะครับใครที่ได้ตัวไหนก็จะลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับลุ้นรับตัวละครนั่นเองนะครับก็หายสงสัยกันแล้วสำหรับกล่องปริศนานะครับผมนะก็มันมีติดแบนเนอร์อยู่นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ดูง่ายๆนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมอื่นไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปตอนเย็นละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวกิจกรรมใหม่หรือว่าเป็นของฟรีก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ